กระทรวงการคลังตอบแล้ว เงิน 5,000 บาท ต่อโปรจ่าย 6 เดือนหรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2563 ก็มีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยา โครงการเราไม่ทิ้งกัน ผ่านการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ก็ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ โดยเป็นการช่วยเหลือเงิน 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน แก่ประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระ โดยมีการทยอยจ่ายเงินเรื่อยมานะคะ และกระทรวงการคลังก็กำลังเร่งดำเนินการสำหรับผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ ซึ่งก็มีจำนวนทั้งสิ้น 302,160 รายนะคะ ทั้งนี้มาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันก็มีกำหนดโอนเงินงวดสุดท้ายสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ภายในวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ ส่วนกระแสข่าวลือนะคะว่ากรณีจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนนั้น ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่านายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวยืนยันพร้อมกับชี้แจงต่อนะคะว่า ภายหลังจากนี้กระทรวงการคลังก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องการคืนรายได้ให้แก่ประชาชน รวมถึงออกมาตรการเพิ่มเติมในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะคะ สรุปแล้วนะคะ การจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทนี้นะคะ ก็จ่ายเพียง 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ข่าวลือที่ว่าจ่าย 6 เดือนก็ไม่เป็นความจริงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ